อันนี้วัดบ้านตาดพี่น้อง วัดบ้านตาด หลวงตามหาบัวจ้า ข้างบนจ้าพี่น้อง อยู่ข้างบนจ้านี่ อยู่พระปัดอยู่หมองเงินพระประธานสูงๆนี่ไปจ้า ฝนตกหัวกระเซ้าจ้าทุกคน ซุ่มจะในโทรศัพท์บาดเนี่ย จอใหญ่แท้ อันนี้อยู่ข้างบน เฮ็ดสวยงามจ้ะทุกคน อันพุ่นข้าง ข้างล่างพูนอยู่ไกลมันกันนาประตูที่เขาที่เขามาเมื่อกี้นี่ พูน ทางเขา เข้ามาทางไม่แล้วก็ จะขึ้นไปข้างบนนี่แล้วจ้ะนี่ น่าเที่ยวจ้ะพี่น้องสวยงาม สวยงามสวยงามพี่น้อง วัดหลวงตามหาบัววัดบ้านตาดจ้ะพี่น้อง วัดบ้านตาดเขามาข้างในเบิ่งประตูเพิ่นโอ้เบิ่งอันบันไดเพิ่นด้วย จ้ะ บันไดขึ้น คนมาเที่ยวหลายอยู่จ้ะทุกคนนี่ นี่จ้ะ ขึ้นมาแล้วจ้ะ บนข้างล่าง สวยงามจ้ะพี่น้องเจดีย์จ้ะ คนเจดีย์ อันนี้ศาลาไอ้สะอันโบสถ์เพิ่นเท่านี้ อันนี้โบสถ์บ้านเข้าไปข้างในจ้ะทุกคน คนอันนั้นเจดีย์ใหญ่เพิ่นพี่น้อง เจดีย์จ้ะพี่น้อง อันนี้เจดีย์ อันนี้รอบศาลา โอ้รอบโบสถ์รอบโบสถ์แล้วก็สิไปทางเจดีย์อยู่พี่น้อง คนลังเข้าไปเจดีย์อยู่ ลังไปไหว้ บ่ได้เอาลักโทรศัพท์มานำ ขาตั้งโทรศัพท์บ่ได้ถือมานำ เป็นแต่เที่ยวเด้อพี่น้องเด้อวัดบ้านตาดเป็นแต่งใหม่แล้วพี่น้อง เป็นแต่งใหม่สวยงามเลย ทางเขาเจดีย์จ้ะ เพิ่นไปไหว้เจดีย์จ้ะพี่น้องไปไหว้ ทางในนะ ไหว้อันปู่ที่อยู่ในหัน ยอดเจดีย์เพิ่นจ้ะ นี่ยอดเจดีย์เพิ่นจ้ะทุกคน อันนี้ก็รอบเจดีย์เพิ่น อันนี้หลังโบสถ์จ้ะพี่น้องอ่อนหลังเออแม่นแหละหลังโบสถ์เพิ่น จะล้อมมาล้อมมานี่ สวยงามจ้ะพี่น้องสวยงามสวยงาม สวยงามเด้อทุกคนเด้อ จ้ะมาเที่ยวได้จ้ะเด้อจ้ะเด้อเมืองอุดรเด้อพี่น้องเด้อวัดวัดวัดบ้านตาดจ้ะ หลวงตามหาบัว เพิ่นสร้างไว้ให้กราบให้ไหว้จ้ะพี่น้อง เพิ่นสร้างไว้ให้เที่ยว จ้ะ ปู่สร้างไว้ให้เที่ยวจ้ะทุกคน นี่เขาไปในอัน โบสถ์จ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ นี่เขาไปในโบสถ์ บัดนี้ จ้ะเขามาในโบสถ์
ขอบคุณค่ะ เอาแม่น้อยมาสากว่าหมู่
นี่จ้ะเขามาในโบสถ์เลยเนี่ย สาธุ